เดี๋ยวเรามาลองเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเราเพิ่งลองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าตัดได้ไหม กับหญ้าหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ จัดไปครับ นี่นะฮะ เราเพิ่งเทสครั้งแรกนะครับ ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันใหม่นะฮะ ได้อยู่ครับผม หญ้าหนาๆไปเลย ดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเราค่อยปรับเปลี่ยนกันนะครับ เพราะเราเพิ่งขึ้นงานครั้งแรกนะครับ ปรับรอบได้ จูนรอบได้ โอเค